It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ ห้า เมษายนนะครับ เป็นวันเกิดของนักแสดงหญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่สวยมากๆเลยนะครับ นั่นคือพี่อุ้ม ลักขณานั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่อุ้ม ลักขณานะครับ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้ไป collab ในช่อง YouTube ของพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ ใครนะครับที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆของพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลพี่อุ้มครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้พี่อุ้มฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่อุ้ม ลักขณา Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่อุ้ม ลักขณาครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แบบได้มีโอกาสได้มาเล่นหนังได้เล่นละครได้เล่นซีรีส์ด้วยกันเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มา collab กับช่อง YouTube ของพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แบบได้มีโอกาสได้มา collab ด้วยกันเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นี่ ถ้าเกิดผมได้เจอพี่อุ้ม ลักขณาตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตกแต๋วแตก จนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ ที่น่าเจอดาราสุดสวยน่ะพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ย ผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับ หวังว่าผมกับพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ยคงจะได้มีโอกาสนำมาร่วมงานกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ติดทหารเกณฑ์หรือไม่ผ่านทหารเกณฑ์เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ ไว้สักวันหนึ่งคงได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันนะครับพี่อุ้มครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่อุ้มครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ ใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆของพี่อุ้ม ลักขณาเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่อุ้ม ลักขณาครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.